ครับกลับสวัสดีครับ ก็มาพบกันอีกแล้วนะครับ วันนี้วันที่ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ ต้อนรับปีใหม่นะครับ <coughs> ก็ช่วงนี้นะครับ ราคา Bitcoin ค่อนข้างผันผวนนะครับ ราคาก็ไต่ขึ้นมาแล้วนะครับ จาก สามหมื่น กว่านะครับ ขึ้นมาที่ ราคา Bitcoin ตอนนี้ที่ สี่หมื่นสามพันหนึ่งร้อยเก้าสิบสอง ยู เอส นะครับ แล้วก็ Ethereum อยู่ที่ สามพันหกสิบเก้า ยู เอส นะครับ ก็เริ่มดีขึ้นนะครับ เริ่มกลับมาแล้วนะครับ ก็ภาวะตกใจของตลาดนะครับ ก็ธรรมดานะครับ ช่วงที่เงินเฟ้อเพิ่มขึ้นนะครับ รัฐบาลอเมริกานะครับ ก็เริ่มเพิ่มดอกเบี้ยขึ้นบ้างเล็กน้อยนะครับ <coughs> ก็นะครับ Bitcoin ก็เป็นทางออกนะครับ ของเสถียรภาพทางด้านการเงินนะครับ แม้แต่ที่ทางประเทศจีนนะครับ ก็ได้นำดิจิตอลหยวนมาใช้นะครับ เทคโนโลยีบล็อกเชนนะครับ แต่ว่ารัฐบาลจีนก็ยังแบรนด์นะครับ แบรนด์แพลตฟอร์มต่างๆของคริปโตนะครับ แต่ว่ารัฐบาลจีนก็ใช้บล็อกเชนนะครับ ใช้เงินดิจิตอลนะครับ ก็นะครับ ลงทุนด้วยความระมัดระวังนะครับ แล้วก็มีเงินเย็นนะครับ จะใช้เงินร้อนในการลงทุนนะครับ การลงทุนมีความเสี่ยงนะครับ การลงทุนให้มองระยะยาวนะครับ เหมือนกับปลูกต้นมะขามนะครับ ต้องใช้ระยะเวลานะครับ เป็น ห้าสิบ ปี ร้อย ปี เป็น สิบ ปีขึ้นไปนะครับ กว่าจะได้ผลตอบแทนนะครับ <coughs> ไม่เหมือนปลูกกะเพรานะครับ ปลูกกะเพรา ปลูกโหระพานะครับ ใช้ระยะเวลาสั้นๆนะครับ แต่ว่าผลตอบแทนได้นิดเดียวนะครับ แต่ว่าต้นมะขามเพาะหนึ่งต้นผลตอบแทนมหาศาลนะครับ ก็นั่นแหละครับ มาอัปเดตนะครับ ราคา Bitcoin นะครับ ก็เริ่มกลับตัวขึ้นมาแล้วนะครับ ก็ขอให้ทุกท่านทุกคนนะครับ ระมัดระวังในการลงทุน การลงทุนมีความเสี่ยงนะครับ โปรดลงทุนด้วยความระมัดระวัง โอเคนะครับ กับสวัสดีครับ